ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลนะเอาเรามาดูบอลที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ก่อนครับผม เป็นทางสวีเดนครับผมเจอกับโครเอเชียนะก็จบสกอร์อยู่ที่2-1ครับผมเมื่อคืนนี้ให้เป็นโครเอเชียนะต่อเสมอครับผมก็แพ้ไปนะก็ขออภัยกันด้วยผมสำหรับเมื่อคืนนี้ เรามาดูค่ำคืนนี้ต่อครับผมเป็นทางตุรกีนะผมเจอกับรัสเซียนะก็เตะเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้ครับผม รัสเซียนะผมผลงานล่าสุดนะผมเปิดบ้านเสมอกับโครเอเชียนะด้วยสกอร์3-3ครับผม ฟอร์ม10นัดแรกล่าสุดของตุรกีนะผมก็ชนะ2เสมอ7แพ้1นะผมแพ้ให้กับฮังการีนะ ส่วนรัสเซียผมผลงานล่าสุดบุกไปเสมอกับ มอลโดวานะผมด้วยสกอร์0-0ครับผม ฟอร์ม10นัดล่าสุดของรัสเซียนะผมก็เสมอ5ชนะ5นะผมก็เสมอไป3แพ้ไป2ครับผม เจอกันล่าสุดนะผมเป็นวันที่12นะเดือน10 2020ครับผมเป็นทางตุรกีนะที่บุกมาเสมอกับ รัสเซียด้วยสกอร์1-1ครับผมราคาเปิดมาอยู่ที่เสมอครับผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างตุรกีนะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ผมส่วนใครมองว่าน่าจะเป็นทีมเยือนอย่างรัสเซียนะผมก็ไม่ว่ากันครับผมก็สวนกันได้เลยนะ ส่วนใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะผมเว็บมั่นคงปลอดภัยเรื่องการเงินนะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับผมไลน์อยู่ขวามือมุมล่างครับผม @VR898 นะสมัครขั้นต่ำนะผมเพียงแค่100 บาทสมัคร300รับฟรี100ผมสมัคร 1,000 รับชุดกีฬา1ชุดครับผม ก็อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะบอกว่าโซโลทีเด็ดบอลแนะนำมาผมก็มีกลุ่มทีเด็ดบอลกลุ่ม VIP กลุ่ม18บวกนะผมสำหรับใครบอกว่าโซโลทีเด็ดบอลแนะนำมาผมก็จะดึงเข้ากลุ่มนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ